สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ ฝนซาแล้วนะครับ แดดเริ่มมีหน่อยละเดี๋ยวมาดูดอกมะเฟืองกันนะครับ อันนี้เป็นมะเฟืองนะ เพื่อนๆจำมะเฟืองกันได้ไหม มะเฟืองที่เราหั่นขวางเขาแล้วเขาจะออกมาเป็นรูปเหมือนดาวนะ เดี๋ยวเราไปดูลูกเขาแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกแก่ๆหรือเปล่านะครับ เป็นใบของเขาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นโบราณที่ติดสวนมานานนะ เนี่ยเป็นลูกเบบีของเขาเลยนะครับ เนี่ยนะ เห็นไหมครับจำได้ไหม ถ้าเกิดเราหักของขวางเขาจะเป็นดาวห้าแฉกแบบนี้นะครับ เห็นแวบๆมีลูกใหญ่ ๆ หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่สุกนะ เนี่ยนะครับมะเฟืองนะ ก็เป็นผลไม้โบราณที่แบบไม่ค่อยจะเห็นทานกันแล้วเนาะ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเจอแบบอร่อยๆก็อร่อยนะมะเฟืองนะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอกเยอะเลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวผึ้ง มาช่วยผสมก็จะได้ออกมาอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เปียกๆหน่อยนะ เพราะว่าฝนเพิ่งหายเมื่อกี้นี่เองนี่เจอละลูกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ยังไม่สุกนะครับ ถ้าสุกก็จะออกเหลืองๆนะ เพื่อนๆน่าจะจำกันได้นะมะเฟือง นะครับ ไม่ค่อยมี ต้นให้เห็นละ นี่เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ โอเค นี่นะครับ นี่ โอเค นี่สุกนะ เนี่ยนะครับ หั่นทานได้นะ นี่ก็ทานได้เลยนะ สดๆนะครับ รสจะฉ่ำๆนะ มีติดเปรี้ยวๆหวานๆนะเนาะ น่าจะคุ้นชินกันอยู่บ้างนะครับสำหรับคนที่เคยทานนะสำหรับมะเฟืองนะครับ เดี๋ยวมาที่แสงนิดนึงอยู่ใต้ร่มแล้วมันมืดนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม จากดอกแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นลูกสุกแบบนี้นะ โอเคครับ วันนี้ก็สำหรับมะเฟืองก็ประมาณนี้นะครับ สั้นๆ ลองหามาปลูกกันดูนะครับมะเฟืองก็น่าทานนะ สวัสดีครับที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ